สวัสดีครับกลับมาพบกับผมและใครๆก็เข้าครัวกันอีกครั้งหนึ่งเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเมนูอร่อยง่ายสไตล์โยนเข้าเตาอบมาให้คุณผู้ชมนะครับเรียกว่าเมนูนี้ ชื่อว่ามักกะโรนีครีมกราแตงนะครับส่วนผสมมีดังนี้เลย โอเคครับคุณผู้ชมครีมกราแตงก็ต้องมีครีมใช่ไหมผมมีครีมนะครับแล้วก็มีเส้นมักกะโรนีนะครับอันนี้เป็นเส้นแบบริกาเต้นะครับคุณผู้ชมก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่แต่ว่าอันนี้ อยากให้มันได้ทรงเป็นรูปมักกะโรนีอย่างนี้มากกว่า นะครับผมต่อมาผมมี Mexican cheese mix นะครับอันนี้มันก็จะ ปนๆรวมๆกันนะฮะได้สีได้กลิ่นในสไตล์เม็กซิกันนิดๆนะครับผมทีนี้ผมมีไทม์นะครับมีโรสแมรี่นะครับมี white wine นะครับมีอันนี้เป็นเบคอนนะครับผมเอามาสับอันนี้มันเป็นแบบที่ไม่ได้เบคอนไม่ได้หรูอะไรมากมายเพราะว่าเราเอามาผัดให้ได้กลิ่นนะครับให้มันได้ได้ได้ fat เอาเอามันของเบคอนเนี่ยมาใช้นะครับผมแล้วผมมีหอมแดงนะครับก็ หอมแดงคุณผู้ชมก็สไลด์ไปอันนี้ไม่ได้ซีเรียสเราจะเอามาทำตัวซอสกันนะครับแล้วผมมีเนยโอเคแค่นี้เองคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอามักกะโรนีไปต้มก่อนเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำ white sauce กันก่อนเลยนะครับผมจะเอา white wine นะครับ ตั้ง reduce เคี่ยวไป นะครับด้วยไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ ลงกับไวน์แดงเออขอโทษครับหอมแดงพูดผิดนะครับเราจะเคี่ยวให้ได้กลิ่นนะครับจะ reduce ให้มันเหลือครึ่งหนึ่งนะครับและในระหว่างนี้ผมก็ต้มเส้นพาสต้าไปด้วยนะครับผมจะต้มประมาณเก้านาทีสำหรับเส้นริกาเต้นะครับไม่ต้องให้เป็นอันเดนเต้มากก็ได้แต่ว่านิดนึงก็ยังดีนะครับเพราะเดี๋ยวเราเอาไปอบต่อใช่ไหมไม่งั้นมันจะเละเกินไปนะครับผมโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ ผมขออนุญาต reduce มันให้ได้ที่ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อกัน โอเคครับตอนนี้มัน งวดมากแล้วผมลง ครีมเลยครับคุณผู้ชมครับ ไม่เยอะมากนะประมาณ ไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งคัพดิ นี่คนให้มันเข้ากัน นะครับผมก็จะเคี่ยวไป นะครับให้ ให้มันงวดลงมาอีกนิดนึงให้ได้รสชาตินะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะใส่ เนยตอนจบนะครับแล้วเราจะพักไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะเตรียมเครื่องมักกะโรนีกันตอนนี้มักกะโรนีผมได้แล้วเส้นริกาเต้ผมสุกแล้วเดี๋ยวมาเตรียมแล้วเราก็จะเอาเข้าเตาอบกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมขั้นตอนต่อไปผมตั้งกระทะเทฟลอนนะครับกระทะก้นแบนให้ร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะผัดเบคอนนะครับตอนนี้กระทะร้อนละ ผมลงเบคอนเลย ครับเราไม่ใช้น้ำมันเพราะเราใช้ มันเบคอนนั่นแหละนะครับเราผัดเบคอนให้ค่อนข้าง เป็นสีน้ำตาลเข้ม นะครับ กรุบเล็กๆมันไม่ต้องมากคือเราต้องการให้มันได้สีนะครับได้กลิ่นแล้วที่สำคัญก็คือน้ำมันของมันนั่นแหละนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูต่อ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมจะลง ชามแล้วนะครับลงไปทั้งช่ออย่างนี้เลยนี่ฉีก นะครับเราก็มี โรสแมรี่ฉีกลงไปเลยครับ หอมมากนะครับ ตอนนี้ผมรีบไฟลงมาหน่อยแล้วมันร้อนจัด โอเคผมลงเส้นพาสต้าลงมาเลยคุณผู้ชม ผมจะไม่ปรุงรสเค็มละเพราะว่าเบคอนมันค่อนข้างเค็ม นะครับแล้วซอสของเราเนี่ยก็ค่อนข้าง มีรสชาติอยู่แล้วด้วยนะฮะออกเค็ม ดังนั้นผมจะเพิ่มความหอมอย่างเดียวโดยการใส่ พริกไทยดำครับ ผัดให้หอม ให้น้ำมันมันเคลือบให้หมดเลย เค็มโอเคครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวตักลงภาชนะอบเลย โอเคครับตอนนี้ ภาชนะในการอบผมพร้อมแล้วนะครับ เอาพาสต้าลงมาเลยมักกะโรมักกะโรนีของเราที่ผัดเตรียมเอาไว้ นะครับอย่าลืมเอาพวกก้านไทม์ออกนะครับเดี๋ยวเคี้ยวไปแล้วจะกรอบเกิน อืม เกลี่ยให้มัน ลงลงไปหน่อยครับเฉลี่ยเฉลี่ย โอเครู้สึกว่าเส้นจะเยอะไปแล้วทีนี้ผมเน้นเบคอนแล้วนะฮะ โอเคครับ พอละ อันนี้จัดเกลี่ยๆให้มันลงนะครับแล้วซอสของเราที่เราเตรียมไว้ โอเค พักให้มันเซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้เข้มข้นมากครับผมใส่เนยใส่ แอบใส่ชีสไปนิดนึงด้วยชีสที่เราจะใช้เนี่ยแหละ นะครับ เทลงมาเลย โอเค เราก็จะเกลี่ยๆให้มันลงๆมา โอเคครับ ตอนต่อไปชีสครับ mix ชีส ลงไปเลยคุณผู้ชม อืมประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยคุณผู้ชมชีสมันก็เค็มผมถึงบอกไงว่าให้ระวังรสเค็ม นี่ผมเสียดายชีสเอา ลงให้หมด ฟืบโอเคครับ อุณหภูมิเตาอบ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย อบจนกว่าชีสจะละลายแล้วกลายเป็นสีน้ำตาลทองนะครับแล้วเดี๋ยวออกมาเจอกัน โอเคครับคุณผู้ชมได้เวลาแล้ว เช็คเอาท์กันเลย ว้าว โอ้ คุณผู้ชมดู สีสัน สวยงามผมแอบ โยนมัน ลงนี่ จานผมก่อนอันนี้ลงไป อุ้ยร้อน ผมมีมะเขือเทศซันดรายอยู่นะครับ ผมจะเสิร์ฟคู่มันเลย นี่ ได้ทานคู่ไป โอเคผมรู้แล้วมีไอเดียบรรเจิดนิมิตเกิดขึ้น เสิร์ฟไปกับไอเนี้ยแหละ ปักเป็น ช่อประกาศชัย <laughs> เสร็จเรียบร้อยมักกะโรนีครีมกราแตงพร้อมรับประทานครับ